คอยดูเถอะ
ฉันจะแก้แค้น พวกแกทุกคน ฉันได้บอกไปรึยังนะ เฮ้อ ชีวิตฉัน ระหว่างที่กำลังจะไปแก้แค้น ฉันก็ได้ตายครั้งที่สองด้วยอุบัติเหตุทางรถม้า แต่พอมาคิดดูแล้ว มันก็แปลว่าฉันได้รับความรักจากพระเจ้าไม่ใช่หรอ อย่างที่ทุกคนรู้ว่าฉันกลับมาเกิดใหม่ได้ตรงจังหวะเหมาะเหม็งพอดีเลย ลาก่อนค่ะคุณพ่อคุณแม่สามี ลาก่อนนะเกเรลี่ อา อาเบลล่า โชคดีนะพวกไร้ประโยชน์ ยะ ยัยนั่นบ้าไปแล้วรึไง ลูกชายฉัน ลูกชายของฉัน ลาก่อนทุกคน ฉันจะกลับไปใช้ชีวิตในแบบของฉัน อืม ของที่เหลือรอดจากไฟไหม้มีน้อยกว่าที่คิดนะเนี่ย ไม่สิ แค่นี้ก็พอจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้แล้วนี่นา มาสู้ไปด้วยกันเถอะ เบล สู้ตาย ค่ะ สู้ตาย ตอนนี้ฉันเหลือแค่อัญมณีเล็ก ๆ น้อย ๆ แล้วก็เบลสาวใช้ที่จงรักภักดีกับฉัน ตอนนี้เราทั้งสองคนต้องฝ่าฟันอุปสรรคในโลกที่โหดร้ายนี้ไปด้วยกัน ดังนั้นหลังจากที่ครุ่นคิดกันอยู่หลายวันหลายคืนก็ได้ข้อสรุปว่า เอ๊ะ เปิดร้านขนมหวานเป็นไง นั่นสิคะ ถ้าเป็นขนมหวานของคุณหนูทำจะต้องออกมาดีแน่นอน ถึงฉันจะไม่ค่อยเก่งเรื่องอื่นเท่าไหร่ แต่สิ่งเดียวที่ฉันมั่นใจ เดิมทีแล้วของหวานในโลกนี้มีแต่ขนมที่หน้าตาธรรมดา ๆ แล้วก็แห้งกรอบ ๆ ฉันมั่นใจว่าขนมหวานสมัยใหม่ที่ฉันทำจะต้องได้รับความนิยมอย่างรวดเร็วแน่นอน มาเริ่มกันเถอะเบล ได้ค่ะ เป็นไง ค่องข้างเก๋านะคะ นั่นสินะ เอาเถอะ ไม่เป็นไรหรอก ฉันบอกแล้วไงว่าฉันมีความสามารถในการหาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเราสองคน คุณหนู ดิฉันก็จะช่วยอย่างสุดกำลังเลยค่ะ ดีละ มาปลุกใจกันอีกครั้งดีไหม สู้ ๆ สู้ ๆ ชีวิตแห่งการฟันฝ่าอุปสรรคของฉันได้เริ่มต้นขึ้น ณ บัดนี้ อู้ เป็นไงเบล ว้าว สมบูรณ์แบบเลยค่ะ ร้านของเราจะต้องประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ พระเจ้า ไม่นึก พระเจ้า ไม่สำนึกบุญคุณเลย หน้าด้านหน้าทนเกินไปรึเปล่าเนี่ย ไม่รู้สึกละอายใจต่อตระกูลเวอร์นิลที่อุตส่าห์ยอมรับให้เธอมีตัวตน เห็นว่าทำหน้าของลูกชายบ้านนั้นซ้ำด้วยนะ จริงด้วย ตอนนี้ชื่อเสียงของฉันมันป่นปี้ไม่เหลือชิ้นดีเลย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร แค่นี้ใช้ความสามารถของฉันกลบเรื่องพวกนี้ไปให้หมดก็พอ ฉันเคยรับมือกับลูกค้าไร้มารยาทแบบนี้มาแล้ว รีบไปเตรียมตัวเถอะเบล อะ ค่ะ ดีแหละ ตอนนี้ก็เหลือแค่รอให้ลูกค้าเข้าร้าน ดิฉันตื่นเต้นมากเลยค่ะ ลูกค้าคนแรก ยินดีต้อนรับค่ะ รอยยิ้มการค้าที่ได้รับการฝึกฝนของพนักงานที่ทำงานมาเอ็นปี ร้านขนมหวานของอาเบล่า สวัสดีจ้ะอาเบล่า ค่ะ อ่า ลืมยัยนี่ไปซะสนิทเลยแฮะ ไม่เจอกันนานเลย ยินดีกับการเปิดร้านด้วยนะ ว่าแต่ร้านเล็กน่ารักมากเลย ฉันควรเลิกคบกับยัยนี่ให้เร็วกว่านี้แท้ ๆ เอ๊ะ มีลูกค้าตัวน้อยมาด้วยหรอ เอ่อ ลูกของฉันเอง ทักทายหน่อยสิคาริก นี่คือเพื่อนของแม่ คุณป้าอาเบล่า ไม่สิ คุณน้าอาเบล่าต่างหาก ทำตัวเป็นเด็กไปได้จริง ๆ เลย สวัสดีครับคุณน้าอาเบล่า น่ารักจัง ต่างกับแม่ลิบลับเลย จ้ะ สวัสดีจ้ะคาริก จะว่าไปแล้วอาเบล่า เธอนี่มันจริง ๆ เลยนะ ฉันนึกว่าเธอจะฉลาดเลือกแต่งงานกับท่านมาร์ควิสแล้วใช้ชีวิตอยู่อย่างหรูหราสุขสบายซะอีก แต่กลับมาเปิดร้านเล็ก ๆ แค่นี้นะ เธอไม่เสียดายเวลาที่ผ่านมาหรอ ไม่รู้สิ ฉันมีความสุขดีนะที่ได้เปิดร้านเล็ก ๆ แค่นี้น่ะ ฉันไม่เข้าใจเธอเลย ทั้งที่เธอก็เป็นแค่ชนชั้นสูงที่เหลือแค่เปลือกนอก แต่เธอกลับปฏิเสธเจ้าชายที่ฟ้าประทานมาให้เนี่ยนะ เอ๊ะ หรือว่าเธอจะมีเงินเหลือเยอะ ถ้ามีเงินเยอะนักก็ทำร้านให้ใหญ่กว่านี้หน่อยสิ ใครจะเข้ามาที่ซุม ๆ แบบนี้กันล่ะ ลูกค้าคงไม่เข้ามาเหมือนกันนั่นแหละ อา นั่นสินะ ถ้างั้นเธอก็ช่วยหาลูกค้าให้ฉันหน่อยสิ ก็สามีเธอกำลังยุ่งกับการไปมาหาสู่บารอนเนสฟาเลรีน่านี่นา เพราะงั้นตอนนี้เธอก็มีเวลาว่างไม่ใช่หรอ วะ ว่าไงนะ